สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Moskov นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Moskov นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือหวานหวานนะเพราะว่าตัวละครหวานหวานนะครับมี skill 2ในการล้าง CC นะครับทำให้ Moskov เนี่ยปา skill 2 stun ใส่หวานหวานได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าถ้าปา stun โดนเขาก็มีล้างอยู่ดีนะครับและการที่หวานหวานมี skill 2นะครับก็ทำให้หวานหวานยืนเลนได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าไม่ค่อยกลัว CC สักเท่าไหร่นะครับและถ้า Moskov ปิดหวานหวานไม่ได้ก็มีโอกาสที่ทำให้หวานหวานสวนได้นะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับนั่นก็คือมิซิตานะครับก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ulti ของมิซิตาเนี่ยทำให้ Moskov เนี่ยไม่สามารถใช้ skill ที่ 1 ได้นะครับซึ่ง skill ที่1เนี่ยก็เป็น skill หากินของ Moskov เลยนะทำให้พี่แกค่อนข้างพลิ้วนะครับแต่ถ้าใช้ไม่ได้นี่ก็ต้องบอกเลยว่าลำบากแน่นอนครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Moskov นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับเกราะโบราณ
復讐に燃える孤独な魂。
ชุดเกราะใบมีด วายุพิภพก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Moskov นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปืนทำลายล้างปรับมาให้น่าใช้ยิ่งขึ้นนี่ผมเจอไลลาค่อนข้างบ่อยนะ เป็นการ combo ที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับไลลานะ ตอนนี้มีแองเจล่าด้วยนะครับ
憎しみを糧に
แต่แองเจล่านี่เขาน่าจะมา combo กับหลิงนะแต่ก็ไม่แน่ครับมีสิทธิ์ที่เขาจะเล่นกับไลลาเหมือนกันนะครับ
民に栄光を取り戻すの。
และตอนนี้เพื่อนปล่อยจูซินหลุดก็อาจจะโดนกดดันนิดนึงนะ ด้วยความที่จูซินมันค่อนข้างป่วนนะครับ
私が終わらせなければならない。栄光のために捧げた肉と血が盗賊どもの食い物にされている。
เรื่องระยะนี่เราแพ้ไลลาอยู่แล้วนะ ไล่มาขนาดนี้ก็ต้องหนีครับ
闇を支配するのは永遠の静寂。
ฝืนเล่นไม่ได้นะ แต่ร้านรถเข็นทองไม่ได้อีก
その憎しみ、私が引き受けよう。
โอ้โหอยู่สอง แองเจล่าเขาก็อยู่บนเหมือนกันนะครับต้องจ่ายฟิกนะไม่งั้นไม่น่ารอดครับ
私の憎しみを受けてみろ。死が静寂をもたらす。
ถ้าปาตันได้น่าจะได้นะครับ
失われた歴史を再び光のもとへ。
ไม่ถึง sorry เพื่อน
闇へ。
ตอนนี้เต่าเกิดนะเขาน่าจะไม่ได้ขึ้นมาแก๊งบนนะครับ เราก็ยินบนได้ค่อนข้างสบายนะ
悪い飼い主、
แต่ก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไลลาเนี่ยระยะการโจมตีก็ดีกว่าเราอยู่แล้วนะ
子羊でさえ角を道はもう決めた。
แองเจล่าเขาไม่ได้ไปด้วยนะ บน2นะครับ
私を憎め。
อย่างนี้ปูทองได้ยากนะครับ เขาไม่ปล่อยอยู่แล้วนะน่าจะเลี้ยงไลลาครับ
砂漠の栄光は砂の深くに埋もれている。
ตอนนี้ไลลาตังนำแล้วนะ
悪い飼い主には子羊でさえ角を突き立てる。闇へ。
สวยเบน อย่างดีที่ได้เต่าครับ
闇の力だ。
และโดนไง
貫く。
ต่อได้เพื่อน รีบขึ้นไปกันก่อนครับเดี๋ยวไลลาดันฟรีนะ
お前の闇へ。闇へ。
ดูขึ้นมาช่วยครับ
はっ、手を貫く。
ไลลาเปิดปูทองนะ ต้องรับชูครับ
復讐だ。
และหลิงจะเอาสุด
闇へ。
อ้าวตันหลิงเรียบร้อย
闇へ。怒りの炎がより
โอ้โหฟิกไลลา เกือบตาย เดี๋ยวเคลียร์คลิปเสร็จเราต้องกลับนะ
死が静寂をもたらす。中へ消えろ。
ต้องบอกยินเข้ามาจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไลลาออกปืนทำลายล้างกันนะ
Monster kill. Team destroyed a turret. Ult is not ready.
เกมเขาตามก็จริงนะครับแต่ไลลาเราประมาทไม่ได้นะ
Slain. Well played. Battle spell is ready.
Launch attack!
เอาหยินมาอีก
貫く。私を憎め。
โอ้โหใช้ไม่ทัน
An ally slain request backup.
ต้องบอกว่าหยินเงินเขาค่อนข้างน้อยนะก็เลยสู้กับเราลำบากนะครับ
Battle spell is ready.
ดูซินมา
己の破滅を受け入れろ。
และมาสอง
破壊の矛。
ไม่น่ารอดครับ
栄光を取り戻す。
เมื่อกี้ผมลึกไปนะ
破壊の矛。
ไม่โดนครับ
An ally has been slain.
เอาหลิงได้นะเพื่อน
Kill. An enemy has been slain.
砂漠の栄光は
น่าจะได้ป้อมบนครับ
砂の深くに埋もれている。
ไลลาไม่อยู่นะอยู่บับม่วง
闇を支配するのは永遠の静寂。
Our turret has been destroyed. Launch attack!
失われた歴史を再び光のもとへ。
กลางสามครับ
Your team destroyed a turret.
ตอนนี้เขาเดินเกาะกลุ่มกันแล้วนะ
Request backup.
เราก็เร่งฟาร์มครับเพราะว่าจะออกปืนทำลายล้างนะ
栄光のために捧げ闇の力だ。貫く。
เอาได้นะหยิน เอาเลยเพื่อนเปิดเลย แองเจล่าครับ
罪を償え。
ไม่ถึง
闇へ。
An ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
โอ้โหเกือบตาย
闇へ。
ดีนะหลิงไม่อยู่หลิงกำลังเล่นอยู่ตรงกลางนะครับ เรากลับก่อนนะเอาชัวร์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายฟรีอีกตัวนะ แต่จริงๆเมื่อกี้อยู่ต่อได้นะเพราะว่าหลิงเขาค่อนข้างเจ็บแล้วนะครับไม่น่ามาหาเรานะครับ
闇が肉体を作り変え、憎しみが魂を燃え上がらせる。道はもう決めた。
ไลลาเพิ่งเอาปูทองไปเอง มาไม่ทันนะ
私が終わらせなければならない。
Legendary!
เล็งหลิงนะครับ
その破壊の矛。
ต้องโดนแล้ว เอาแล้วมาโดนหยินแทน คือจริงๆผมไม่ได้กะจะเล็งหยินนะ
静寂を取り戻した。
ผมจะเล็งหลิงนะครับ
死が静寂をもたらす。
แองเจล่าจ่ายฟิกนะ
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
復讐、復讐だ。
เราต้องไปเติมกับเพื่อนก่อนนะครับ หลอดใกล้เกิดนะ
私の憎しみを受けてみろ。
Launch attack!
ไลลาตังเขาไม่ได้น้อยเลยนะ
栄光のために捧げた肉と血が盗賊どもの食い物にされている。悪い飼い主には子羊でさえ角を突き立てる。闇へ。
ไม่โดน
闇を支配するのは闇へ。
สวยครับชู
An ally has been slain. An enemy has
ได้หมดนะเนี่ย
killing spree.
โอ้โหแล้วอย่างแรงเลยล่ะ ไม่น่าไปห้าวกับพี่แกเลยนะครับแถมเสียฟิกด้วยนะประเด็น จะได้หรือเปล่า ลึกจัด โอเค
Double kill.
ต้องโดนแล้วครับหลิง
You have slain an enemy.
เอาละดันป้อมเลยนะอย่างนี้
Attack the Lord.
闇が肉体を作り変え、
เราปล่อยเขาเอาหลอดไปก็ได้นะครับเราดันป้อมดีกว่านะเพราะว่าหยินก็ไม่อยู่นะครับ
憎しみが魂を燃え闇へ。
You destroyed a turret. An ally has slain Lord has been slain.
ดันยาวครับ ได้ไหมชู โอเคเตะทิ้งนะ
You destroyed a turret. Legendary.
ตอนนี้ได้วายุแล้วน่าจะปลอดภัยขึ้นนะครับ
Your team destroyed a turret.
闇の力だ。
เอาแล้วโดนไง
You have slain an enemy.
จบได้นะครับเพราะว่าหลอดเข้าแล้วนะ เอาแล้วหยินยังเอาเข้าอีก แล้วเมื่อกี้หยินเขายังจะ ulti ใส่เราอีกนะเกมจบพอดีนะครับแต่ถ้าเขาเกิดก่อนนี่ก็ไม่แน่นะมีสิทธิ์ที่เขาจะยื้อเวลานะครับหยินแต่หลอดมันเข้าป้อมแล้วนะแถมเรามีเบนด้วยนะครับถึงผมโดน ulti หยินก็จริงนะแต่ก็น่าจะจบชัวร์ๆนะ อันนี้ค่า7ตาย2แล้วก็ assist 6นะ ทำ damage ไป 44,000นะครับตีป้อมไป 33,000นะแทงไป 30,000นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight 46% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.